ตอนนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่ร้านอาหารร้อยก้านนะคะ คือเขาจะอยู่นอกเมืองเนี่ยจะมีความชิลและเงียบสงบมากเลยนะคะ แล้วก็มีที่จอดรถ
ใช่ที่ร้านมีที่จอดรถด้วยนะ
เยอะเลย ไฮไลท์เลยนะเขามีปลาคาร์ฟด้วย
นี่น้องปลาคาร์ฟเป็นฝูงเลยแบบน่ารักมากตัวใหญ่มาก นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะโล่งโปร่งสบายสวยไม่แพ้นอกร้านเลย แต่ที่ติดใจมากเนี่ยจะบอกว่าร้านเนี่ยเขาอาหารอร่อยแล้วก็ตรงปกเมนูที่มาเราต้องสั่งนะเราพลาดไม่ได้เลย ก็คือเมนูกุ้งแม่น้ำมีให้เลือกทั้งไซส์ S M L ของมินสั่งเป็นไซส์ M นะ ดูความมันของหัวกุ้งคือเยอะมาก กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับข้าวผัดเนยกระเทียมหอมๆยังเด็ดจานถัดมานะเป็นเมี่ยงปลากระพงมาแบบตัวเบิ่มๆตัวเนื้อปลากระพงอาจจะหั่นมาให้แล้วกรอบนอกนุ่มใน แล้วนำไปห่อกับผักแล้วก็เส้นหมี่ราดน้ำจิ้มเนี่ยจะบอกว่าอร่อยมากเลยชอบมาก สลัดปูนิ่มน้ำสลัดซีอิ๊วญี่ปุ่นเขาเป็นผักสลัดออร์แกนิกด้วยนะ เมนูนี้แปลกใหม่ดีปอเปี๊ยะผักโขมเป็น homemade ทางร้านทำเองนะ ไม่ใช่สำเร็จรูปอร่อยตะโกน นอกจากอาหารแล้วนะเขายังมีเค้กเครื่องดื่มอร่อยๆอีกด้วยชากาแฟโซดาน้ำผลไม้ ส่วนมินชอบเมนูซัมเมอร์ซ่าสดชื่นแล้วเขามีเนื้อผลไม้ให้เคี้ยวเพลินๆด้วยอร่อยสดชื่นมากๆเลย เป็นหนึ่งคาเฟ่ร้านอาหารที่บรรยากาศดีมากๆ ไม่ไกลจากพัทยาด้วยนะ เขาจะล้อมรอบด้วยบ่อปลาคาร์ฟเป็นบ้านทรงเอแบบนี้ ค่อนข้างสงบและร่มรื่น เหมาะสำหรับพาครอบครัวมาทานข้าวมากๆเลย ร้านร้อยก้านจะอยู่ในซอยวัดยานะคะ เข้ามาไม่ลึกมากร้านอยู่ซ้ายมือ มีนจะทิ้งพิกัดไว้ใต้โพสต์อีกทีนะ